ไปดูเรื่องของที่ปรึกษาศปชส่วนหน้าครับได้มีการติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานครับ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ปรึกษาศปชส่วนหน้าได้ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่กองบัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พลตรีธีระพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามให้การต้อนรับ ที่ปรึกษาศปชส่วนหน้ากล่าวชื่นชมเชียงใหม่โมเดลและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนแล้วก็เห็นด้วยกับการตั้งศูนย์บัญชาการร่วมเพื่อประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยเมื่อจบภารกิจก็ขอให้ถอดบทเรียนเพื่อป้องกันและแก้ไขตามระดับความรุนแรงของสถานการณ์รวมทั้งต้องจัดทำบัญชีภาคเอกชนและจิตอาสาสำหรับระดมสรรพกำลังและเป็นที่ปรึกษาเพราะมีความชำนาญงานเฉพาะด้านและเตรียมระบบโลจิสติกที่เชื่อมกับจิตอาสามูลนิธิต่างๆไว้ด้วย จากนั้นก็ได้มีการเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านหนองแฝกตำบลหนองแฝกหมู่ที่สามอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เพื่อมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนและให้ระดมเจ้าหน้าที่ทหารเข้าช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วซึ่งขณะที่กำลังพลลงพื้นที่บ้านหนองแฝกนั้นกระแสน้ำก็กำลังเพิ่มระดับขึ้นไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน โดยประชาชนได้นำกระสอบทรายมากั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและยกของไว้บนพื้นที่สูงครับก็ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็เร่งรัดในเรื่องของความช่วยเหลือให้ประชาชนนั้นอุ่นใจนะครับว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปมีบรรยากาศสดๆจากจังหวัดเชียงรายนะครับโดยที่ทางด้านของภารกิจการฟื้นฟูเมืองแม่สายของศปชส่วนหน้าวันนี้ก็มีการทำความสะอาดหรือว่า Big Cleaning Day นะครับถนนพหลโยธินช่วงบริเวณด่านพรมแดนซึ่งเราจะไปติดตามรายละเอียดจากคุณธีรพงษ์โลหะวัชระแล้วครับรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงรายครับ คุณธีรพงษ์ครับเชิญครับ
อำเภอแม่สายแม้ว่าจะคลี่คลายไปแล้วนะครับแต่ก็ทิ้งคราบดินโคลนไว้ในพื้นที่จำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งวันนี้ทางอำเภอแม่สายก็มีการจัด Big Cleaning Day นะครับทำความสะอาดถนนพหลโยธินตั้งแต่บริเวณหน้าด่านไปจนถึงสี่แยกกวงเม้งนะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นเรื่องของการลดปัญหาฝุ่นที่เกิดจากโคลนที่แข็งตัวบนถนนครับ ก่อนจะไปดูบรรยากาศนะครับพาไปดูที่ห้องประชุมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับพันเอกพัชรเดชสุรัตน์วาทีผู้ตัวแทนของกระทรวงกลาโหมนะครับเปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินการของกระทรวงกลาโหมในการฟื้นฟูอำเภอแม่สายของจังหวัดเชียงรายนะครับว่าเมื่อวานนี้ระดับน้ำของแม่สายเนี่ยเริ่มลดต่ำกว่าระดับตลิ่งแล้วนะครับแล้วก็ต่ำกว่าระดับบิ๊กแบ็กด้วยทำให้ไม่มีน้ำจากลำน้ำสายไหลผ่านบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่เกาะทรายแต่ว่าทีมทหารช่างก็ยังคงดำเนินการเสริมแนวบิ๊กแบ็กและก็กระสอบทรายอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลงชีสพายเสริมแนวบิ๊กแบ็กบริเวณแยกต้นโพ ส่วนการฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนในการดูแลของกระทรวงกลาโหมทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน ตอนนี้ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือนนะครับ คิดเป็นร้อยละสามสิบของทั้งหมด และขอให้ประชาชนชาวแม่สายทุกท่านนะครับที่อพยพไปอยู่อาศัยนอกพื้นที่ กลับเข้าพื้นที่ครับเพื่อร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการฟื้นฟูบ้านเรือน รวมถึงชี้จุดต่างๆที่จะต้องการให้ทำความสะอาดด้วยนะครับ มาดูบรรยากาศเช้านี้กันบ้างที่ถนนพหลโยธินด้านหน้าด่านพรมแดนแม่สายนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับนำจิตอาสาพระราชทานเจ้าหน้าที่จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอสและอีกหลายภาคส่วนรวม ห้าร้อยยี่สิบห้า นายนะครับพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำอีก สิบ คันร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดถนนพหลโยธินตั้งแต่หน้าด่านพรมแดนแม่สายถึงสี่แยกโรงเรียนกงหมิงหัวเฉียวนะครับโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าถนนพหลโยธินช่วงหน้าด่านพรมแดนแม่สายเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอแม่สายครับซึ่งการทำความสะอาดครั้งนี้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากฝุ่นที่เกิดจากดินโคลนแข็งตัวบนถนนนะครับซึ่งที่ผ่านมาได้แบ่งโซนทำความสะอาดฟื้นฟูเมืองแม่สายเป็นทั้งหมด ห้า โซนตามหน่วยงานต่างๆซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับไปฟังเสียงของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกันครับ
ก็เป็นการทุเลาผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับอย่างน้อยการฉีดวันนี้ในการฝุ่นที่มันล้างออกไปก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ล้างล้างดินโคลนที่มันติดถนนออกไปส่วนหนึ่งถึงจะมาใหม่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ทำอยู่ต่อเนื่องไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะครับเป็นการที่จะ ก็ก็เช่นลักษณะว่าถ้ามีหมอกควันเราก็ต้องฉีดน้ำพ่นละอองไม่ให้มันให้มันลดลงเช่นกันเช่นวันนี้เช่นกันเพราะถนนเรามันมันดินดินโคลนเยอะแต่ถ้าเราทำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยผมคิดว่ามันก็สามารถที่จะลดฝุ่นโคลนเป็นภาพที่เราต้องช่วยกันทำอยู่ตลอดเวลาคงไม่ไม่ใช่วันนี้วันเดียวที่ทำครับ
หลังจากนั้นนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ไปดูความเสียหายของตลาดสายลมจอยริมแม่น้ำสายนะครับซึ่งมีร้านค้าที่ได้รับความเสียหายจำนวนมากแล้วก็มีแผนจะเพิ่มเจ้าหน้าที่เพื่อเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเจ้าของร้านค้าต่างๆในตลาดให้ทำความสะอาดและฟื้นตัวได้เร็วที่สุดครับ ส่วนที่ชุมชนเกาะทรายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังพลในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยให้กำลังใจและก็มอบสิ่งของให้แก่กำลังพลและประชาชนในชุมชนที่ร่วมกันฟื้นฟูชุมชนเกาะทรายนะครับซึ่งจุดนี้ถูกอุทกภัยน้ำท่วมมีโคลนหนาหลายหลายเมตรทีเดียวนะครับและจุดนี้ก็ยังมีการทำกระสอบทรายบิ๊กแบ็กเพื่อกั้นลำน้ำสายด้วยโดยการช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านของประชาชนในแต่ละหลังเนี่ยก็ตอนนี้ดำเนินการแล้วไปประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีการเคลียร์ถนนให้รถสามารถสัญจรเข้าออกได้นำดินโคลนออกจากบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างมีความคืบหน้าในพื้นที่ชุมชนเกาะทรายนะครับซึ่งวันนี้ก็มีนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนนะครับลงพื้นที่ด้วยก็มาสำรวจพื้นที่ชุมชนเกาะทรายแล้วก็จะนำ เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเพิ่มเติมในวันที่เก้าตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ต่อมาในช่วงบ่ายที่ห้องประชุมอำเภอที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพลโท นิธพงษ์เพลาแก้วเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารเป็นประธานการประชุมการตรวจภูมิประเทศพื้นที่สิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำแม่สายเพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาอุทกภัยในลำน้ำแม่สายนะครับโดยมีนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับซึ่งในการประชุมก็มีการหารือเรื่องของการปกป้องการลุกล้ำลำน้ำนะครับแล้วก็ดูเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำลำน้ำสายเป้าหมายที่มีการประชุมครั้งนี้ก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยต่อให้มีน้ำมาสักเท่าไหร่ก็จะต้องไม่ท่วมแม่สายอีกนะครับเบื้องต้นกำหนดแนวทางว่าต้องเปิดพื้นที่ริมน้ำสายจากแนวร่องน้ำของทั้งสองฝั่งว่าจะเป็นระยะทางเท่าไหร่โดยจะนำเสนอต่อที่ประชุม เจ บี อาร์ นะครับเพื่อให้ข้อสรุปเป็นไปในทางเดียวกันแล้วก็จะต้องรื้อสิ่งกีดขวางทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งเมียนมาด้วยโดย เจ บี อาร์ ไทยก็จะรับหน้าที่ไปเจรจากับ เจ บี อาร์ เมียนมาซึ่งระหว่างนี้อยู่ระหว่างหารือนะครับว่าจะเปิดแนวได้อีกประมาณ สามสิบ เมตรได้หรือเปล่าซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ สอง เดือนและในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะครับจะมีการประชุม เจ บี อาร์ จึงต้องทำข้อเสนอให้ชัดเจนก่อนการประชุมนะครับ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางเมียนมาเคยเสนอให้รื้อถอนสิ่งลุกล้ำลำน้ำสายนะครับแต่ยังไม่เคยดำเนินการเลยแล้วก็ตอนนี้แม่น้ำก็มีการเปลี่ยนแนวเขตแดนปักปันพื้นที่ของไทยไปอยู่ฝั่งเมียนมาหกจุดฝั่งเมียนมามาอยู่ที่ไทยอีกเจ็ดจุดนะครับคาดว่าทางการเมียนมาอาจจะไม่ติดขัดอะไรแล้วก็จะสามารถดำเนินการร่วมกันได้นะครับ ปิดท้ายที่ชุมชนสายลมจอยอำเภอแม่สายนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและดินโคลนถล่มทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวนมากล่าสุดบ้านหลายหลังในชุมชนได้รับการฟื้นฟูนำดินโคลนออกมาจากบ้านแล้วนะครับโดยเจ้าหน้าที่ทหารและก็อาสาสมัครภาคประชาสังคมและก็เจ้าของบ้านได้ร่วมกันทำความสะอาดล้างคราบดินโคลนจนบ้านบางหลังสามารถที่จะ ดูเรื่องของไฟฟ้าได้แล้วส่วนที่ตลาดสายลมจอยซึ่งเป็นย่านการค้าสำคัญที่ติดกับลำน้ำสายเนี่ยก็ยังได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับไม่สามารถเปิดให้ท่องเที่ยวได้โดยเฉพาะจุดที่ติดกับลำน้ำสายแล้วก็มีดินโคลนอัดเต็มพื้นที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กำลังคนคอยไล่โคลนออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันซึ่งก็ยังคงจะต้องทำงานกันอย่างหนักหน่วงต่อไปนะครับ จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยครับเป็นรอยต่อระหว่างเขตชุมชนสายลมจอยแล้วก็เวียงพังคำนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นบ้านของพี่น้องประชาชนหลายหลังมีการทำความสะอาดแล้วนะครับบางจะเห็นได้ว่าเกือบๆจะทุกหลังในแนวเนี้ยก็มีการนำนำโคลนออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับมีป้ายติดว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วด้วยบางหลังเนี่ยก็เตรียมที่จะให้การไฟฟ้าหรือว่าให้ทาง ประปาเนี่ยเข้ามาซ่อมแซมระบบของพื้นที่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนี่ยังไม่ใช่การฟื้นฟูทั้งหมดครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ยังบอกว่ายังไม่มีน้ำยังไม่มีไฟและห้องน้ำก็ยังได้รับความเสียหายยังไม่สามารถอยู่อาศัยได้นะครับแน่นอนว่าต่อจากนี้จะต้องดำเนินการฟื้นฟูกันอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับธีรพงษ์โลหะวัชระทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงานครับ
ขอบคุณคุณธีรพงษ์โลหะวัชระนะครับเกาะติดสถานการณ์การ